เป็นดินเหนียวแบบ
โอ้ เหนียวแบบ เหนียวแบบแข็งแรงเนาะค่ะพี่
ค่ะแม่น ไอ้มาก่นปลูกทีแรกนี่ก็ มัน มันแห้ง มันเหนียวน่ะ มันแก่นแรงก็เลย อั่น เอาน้ำหม่าไว้ประมาณสามมื้อพู้นเดะค่ะ
โอ
จั่งก่นปลูกได้
้ค่ะ
ค่ะ
โอ้ กว่า กว่าสิก่นได้แต่ละหลุม
แม่นค่ะ บัดนี้ก่นนี่ก็ ก็บ่แม่นก่นหลุมบักใหญ่เดะ เพราะว่ามันเหนียว มัน มัน มันแข็งนั่นนะค่ะ มันเป็นดินเหนียว ก็ก่นแค่พอหลมเหง้ากล้วยนี่ล่ะ ก็เอาน้ำหม่าไว้นั่นนะค่ะ
ค่ะ โอ้ อันนี้คืออุปสรรคแรกเลยที่ที่เริ่มมาบุกเบิก
แม่นแม่นค่ะ แม่น เพราะว่ามันเป็นดินที่เราเอามาถมที่ขึ้นมันก็เหนียว มันเป็นดินเหนียวจั่งซี้ล่ะค่ะ
อืมค่ะ
ค่ะ
เอ้า อั่น พี่พยอมขา เห็นดินเป็นแบบนั้นแล้วคิดท้อบ่ค่ะ
ก็ ก็ท้ออยู่ค่ะ เพราะ ท้อแต่ว่าก็เลยว่า ก็ ก็เลยว่าปลูก ปลูกถิ้มไว้นั่นนะค่ะ ก็
อืม
ขุดประมาณ เอาน้ำมาหม่าไว้ประมาณสองสามมื้อ บัดนี้ก็ ก็เอากล้วย กล้วยมาลงนี่ล่ะค่ะ ลงปีแรกบ่ได้รดน้ำรดหยังเนาะค่ะ
ค่ะ
ที่ ที่ ที่เริ่ม เริ่มแรกแรกที่ยังบ่ทันได้มีน้ำมีหยังนั่น ครบรอบปีมากล้วยบ่ตายค่ะ
โอ้
กล้วยบ่ตาย
อั่น สังเกตว่าโคนต้นกล้วยนี่ก็จะมีแต่ฟาง
หญ้าหลายนั่นนะค่ะ ก็ต้องคุม คุมบ่ให้หญ้า ก็อยากให้แปลงเพิ่นโล่งนั่นนะ
อืม
อยากให้แปลงเพิ่นโล่งนำ เพราะว่าเพิ่นเป็นหญ้าหวายนั่นนะค่ะ
ค่ะ
ปัญหาหญ้าหวาย แต่กี้แปลงนี้ก็ ก็เป็นที่นาแบบทั่วไปนั่นล่ะค่ะ
ค่ะ
แบบว่าแห้งแล้งแรง แต่กี้นั้นเป็นที่นาทั่วไป ก็เลยคิดว่าอยากมีไอ้บ่อปลาบ่อหยัง ก็เลยให้รถเพิ่นมาขุดดินจากข้างล่างลงมา มาถมที่ตรงนี้นะค่ะ
โอ้ ค่ะ
ค่ะ แต่กี้ก็ลงหมากหลาย เป็นนี่ล่ะค่ะ สุดประมาณพู้นล่ะค่ะ
อืม ค่ะ
บัดนี้เราบ่มีน้ำรด เพราะว่าปีนั้นก็ถมดินไว้แล้วก็มาปลูกถิ้มไว้บ่มีน้ำรด มันก็ มันรอดตายนี่ล่ะค่ะ ต้นนี้กับ
โอ
กับ้ต้นนั้น <chuckles>
หมากบุญรอด <laughs>
ค่ะแม่น นี่
แต่พอเห็นต้นไม้บ่ตาย อ่าลุยต่อ
ค่ะ ค่ะ แม่น
<laughs>
ต้นไม้บ่ตายก็เลยลุย ลุยต่อ ก็เลยนี่ล่ะ เพราะว่ากล้วยนี่คือสิแบบดูแลง่ายกว่าทุกอย่างนั่นนะค่ะเจอปัญหาอีกก็คือหญ้าค่ะ
ค่ะบ่ค่ะพี่
หญ้าหวายแบบหลายค่ะ
โอ้ ที่ว่าหญ้าที่แบบกำจัดยากนั่นบ่คะพี่
จ้ะ ค่ะแม่น ค่ะ
โอ้ แล้วแก้ปัญหาจั่งใดคะพี่พยอม
ก็ก็แก้ปัญหาโดยการนี่ล่ะค่ะ ก็อัดเฟืองไว้ก็มาคลุม คลุมจั่งซี้ล่ะค่ะ คลุม คลุมให้มันพื้นที่เพิ่นแบบว่าให้เพิ่นบ่มีอากาศขึ้นมา
อ๋อ
เห็นผลอยู่ว่าแบบเพิ่นบ่ขึ้นหลาย คือ คือ คือเราบ่ บ่ใช้หยังนั่นนะค่ะ
ค่ะ นี่ค่ะพี่น้องหญ้าก็จะขึ้นรำไรรำไรบ่ได้แบบหนาแรงเนาะค่ะพี่พยอมเนาะ
ค่ะ แม่น ก็คือ นี่เด้ค่ะ ต้นนี้ ต้นนี้ที่ ที่ ที่เราบ่ได้ถม ที่เราปล่อยเป็นพื้นที่ว่าง
อ๋อ
สิเป็นหญ้าในลักษณะนี้ล่ะค่ะ
โอ้ นี่ค่ะพี่น้องหญ้าที่ เขาเอิ้นหญ้าอิหยังเกาะค่ะพี่
หญ้าหวายขาวค่ะ
โอ้ หญ้าหวายขาว
นี่ค่ะ ที่กำจัดยากที่สุด
โอ้
นี่ค่ะ ที่ที่เราบ่ได้คุมมันก็จะเป็นแบบนี้ล่ะ
ค่ะ อืม แต่นี่เราก็จะเน้นเอาแต่โคน อ่าต้นไม้ของเราเนาะค่ะพี่
ค่ะ ตัวตัวนี้เราจะเน้นแต่โคน เพราะว่ามัน มันหลาย ตัวนี้
<laughs>
ค่ะ ตอนนั้นกล้วยมันหนามันก็แบบล้มลื่นแหน่ มันก็อาจจะ เราก็ดูแลได้ง่าย ตัวนี้มันผัด ยัง ยัง ยังหนาอยู่นั่นน่ะค่ะ ก็เลยคุมแต่โคน
ค่ะ
โคนต้นมันนั่นน่ะค่ะ
อืม